โอ้ ขอโมทนาสาธุการนะฮะ เอามาเลยครับได้เลยครับมานี้เลย นะครับ เดี๋ยวเอาเทมามานี้ครับหมดแล้วหมดเลยนะนี่นะครับโอ้ยหมดเลยไม่กี่ถุงแล้วนะมาแล้วนะหมดแล้วนะปีหน้าไปโชคดีนะท่านจะได้เจอโคจิตเศรษฐีอีกนะนะครับนะผมสร้างผมแข็งแรงนะไปเจอกัน ปีหน้ามีทดสอบนะทดสอบ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักสงฆ์ วัดเขาพงพางนะครับ เราจะมาเที่ยวพาชมงานบุญประเพณีนะครับ งานบุญกฐินวัดเขาพงพางนะครับ วัดสำนักสงฆ์หรือวัดเขาพงพางนี่มีประเพณีงานบุญที่สนุกมากนะครับ มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวเมียนมาแล้วก็อีก หลายๆเชื้อชาตินะครับมารวมกันนะครับ ทำกฐินแล้วก็ ก็มีการละเล่นการแสดงหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวจะพาเที่ยวชมรอบๆกันนะครับ ตามมาครับ นี่ก็เป็นกองกฐินนะครับ นี่ก็เป็นต้นต้นกฐินนะครับ นางรำสวยๆนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆสถานที่ของสำนักสงฆ์นะครับ จะพาพาขึ้นไปชม พระพุทธรูปพาขึ้นไปชมจุดชมวิวสวยงามนะครับ
เหลืออีกหกถุงครับนะฮะ
ก็เราจะขึ้นไปทางบันไดพญานาคนะครับ
เหลืออีกหกถุงนะ รีบเลยนะครับนะฮะท่านครับรู้ไหมฮะถ้าเราจีวรผ้ากฐินเนี่ยจะต้องพิเศษนะครับเราได้ห่อผ้าไตร
นี่ก็เป็นบันไดพญานาคนะครับ ที่พาขึ้นไปนมัสการพระพุทธรูปนะครับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ อยู่ด้านบนนะครับ งานบุญนี้ก็จะมีผู้คนนะครับมากมายมาทำบุญแล้วก็ นำอาหาร นะครับ ขนมของหวานเยอะแยะมาออกโรงทานนะครับ อันนี้ก็จะมีตีฆ้องนะครับ พาชมพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ อยู่บนยอดเขาพงพาง มากราบทำบุญที่นี่ก็มีอานุสงส์อานิสงส์ บุญนะครับมากมาย ครับวันนี้ก็มีจุดชมวิวสวยงามมากครับ นี่ก็คือพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมแต่ละพระองค์นะครับ
ได้บุญที่สองต่อ
พระศรีอริยเมตไตรนะครับ
สิบห้านาทีนะ นางฟ้าเทวดาอยู่เปล่าครับนะถ้าอยู่ขอกราบเรียนเชิญนะช่วยกันนะครับ
พระโคตมะพุทธเจ้านะครับ
ไม่มีที่อื่นสำคัญเท่าพระไตรจีวรหรอกครับนะนะแล้วก็ท่านที่นำทหารมานะครับทหารมาก็สำคัญนะช่วยชาติไทยนะครับพระไตรจีวร
พระกัสสปะ พุทธเจ้านะครับ
คือพระไตรจีวรเนี่ยนะครับหลักสำคัญนะครับหลักสำคัญของเรานะครับ
พระ โกนาคมนะพุทธเจ้า พระกกุสันทะพุทธเจ้านะครับ คาถาบูชานะครับ พระพุทธโคดมบรมตรีโลกเทพนะครับ ด้วยอานุภาพแห่งการบูชาพระพุทธโคดม บรมตรีโลกเทพนะครับ ขอให้สัพพเคราะห์ พยันตรายทั้งปวงอย่าได้มาย่ำกลาย ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในหน้าที่การงาน เจริญในชีวิตครอบครัว ปราศจากโรคภัยทั้งปวง ธุรกิจการงานมั่นคง ลูกน้องรัก เจ้านายเมตตา ค้าขายรุ่งเรือง มีมิตร ขอให้เป็นมิตรเกื้อหนุนค้ำชู มีศัตรู ขอให้กลายเป็นมิตร มีจิตใจผ่องใสเข้าถึงพระนิพพาน ขอให้ผู้ชมสมปรารถนาทุกประการเทอญสาธุ เดี๋ยวจะพาชมงานรอบๆนะครับ พาชมโรงทานที่มี คนนะครับที่เขามาร่วมบุญนะครับ เยอะ มากมายมีอะไรมากน่าทานทั้งนั้นเลยครับ เราไปชมของโรงทานที่น่าทานอร่อยๆ ตอนนี้เราก็จะลงบันไดพญานาคนะครับ พาไปชมโรงทานต่างๆ มีลอตเตอรี่ด้วยนะครับ มีเลขเด็ดมากมายนะครับ หนึ่งเจ็ดสองห้าสวยๆครับ
ก่อนนะโอ้โหคนที่เหนื่อยพันกว่านะคนช่วย
นี่ก็ ตรงนี้ก็มีข้าวเหนียวนะครับ ไก่หมดแล้วนะครับเหลือแต่ข้าวเหนียว กำลังทอด ตรงนี้ก็ข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับอยู่ในกระทะ นะครับทอดเลยนะครับร้อนเดือดๆเลยครับ ทุกอย่างฟรีนะครับเป็นโรงทานนะครับที่ผู้บุญใจบุญทำมาให้ กับคนที่มาเที่ยวมาทำบุญที่นี่รับประทานฟรีนะครับ
หน้าเขาไม่ได้นะคนนี้ท่าน ท่านมหาเศรษฐีนะฮะเอาละคนที่ เนี่ยพันกว่าแล้วนะฮะ
นี่ก็จะเป็น
ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังแน่นอนเลย
กองกฐินนะครับ กองกฐินที่เขาเตรียมกำลังจะแห่กฐินนะครับ
เอ้าจะหมดแล้วยังไม่หมด เหลือเวลาเหลือเวลาสิบนาที
เราก็ชมกันไปยาวๆเลยนะครับเป็นกองกฐิน
ไม่ถึงแล้วนะ ไม่ถึงสิบนาทีแล้วมาเลยอย่าแค่เดินไปมานะมันจะหมด
นะครับ
นะต้อง ดูหน่อยนะฮะ มาดูเลยนะฮะนั่นแหละนี่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังดีไหมลายเซ็นสวยเลยเนี่ยเอาละ เหลืออีกสามผืนเท่านั้นเองโอ้โห ทำไมหมดเลยเอ้าเหลือสามผืนเหลือสามผืน
เราก็เตรียม
หมดหมดหมด
เตรียมตั้งกองกฐินเตรียมตั้งกองแห่แล้วนะครับ
แน่นอนแน่นอนเอ้า แม่นางฟ้าเอ้านางฟ้ารีบมาเลยฮะ
เราจะพาไปชมกองกฐินเรื่อยๆนะครับ
รีบมาเอ้า ท่านเทวดา เกมนะเกมนี้นะจะไอ้นั่นเก็บตังค์เลยนะ คือว่าเดี๋ยวเอาไปห่อแล้วหายทั้งต้นกล้วยหายทั้งตังค์ด้วย
กองกฐินนะครับ
เอาละหมดเลยอย่าแย่งกันเหลือสามผืน อย่าแย่งกันแล้วเรายังมีจิตใจที่เราจะทอดกฐินด้วยนะฮะนะครับอ่ะมีคนมาถ่ายรูปวิดีโอแล้วฮะ นะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะถ่ายชัดๆด้วยนะฮะ
อันนี้เป็น กองกฐินที่บูชาผ้าไตรจีวรนะสามร้อย
ด้วย อ่าหมดแล้วหมดแล้วนั่นน่ะ
ตั้งเลยนะครับ เต็นท์นี้ก็
นี่นี่นี่ หมดแล้วนะฮะ
ส้มตำนะครับ
นี่เหลือไม่กี่ผืนหมดหมดหมดอ่ะ
ส้มตำน่าทานมาก
คนเซ็นนะเข้าแถวเข้าแถวฮะต้องเข้าแถว นะครับต้องเข้าแถวเลยหมดแล้วหมดเลยฮะไม่มีเหลือแล้ว
นะครับ
นี่อ่ะเข้าแถว
กองกฐินนะครับ
อ่านี่ฮะ อ่าไม่ต้องมองตัวเลขนะตัวเลขมันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเปิดแล้วตัดหน้าแล้วนะคนที่พันกว่านี่เป็นรัฐมนตรีไม่ได้แล้วนะเพราะว่าแค่กี่รอบไปเยอะแล้วมันจะหมดอ่ะไม่ต้องเป็นตัวเลขนะเออ
วันนี้มีบุญนะครับ มากมาย นี่ครับต้นกฐินนะครับเดี๋ยว
เราเปลี่ยนไปทางครูก็ได้นะนะเขาก็สนาดีเอาแล้วลูกเอาเลย
นี่ก็จะเป็นไอศกรีม
เอาจะหมดแล้วนะเหลือสองผืนนะเหลือสองผืน
ตรงนี้ก็
เอาสองมา
ตอนนี้ก็จะเริ่มวายแล้วนะครับ
อ๋อ
ที่ทอดนะครับ
เอานะ
ตอนนี้ก็จะเริ่มวายแล้วเพราะว่ากำลังตั้งกองกัน ทอดกฐินนะครับมีซุ้มอาหารนะครับมีน้ำ
โอ้หมดแล้ว สองผืนนะ
นะครับขาย
สองผืนไม่เดียวนะเข้าแถวมาเลยมาเลย
อันนี้ก็โต๊ะ
นะครับ ตอนนี้ตั้งแต่บ่ายโม นะครับทางวัดจะได้เยอะเลยนะครับนะ
ทั้งหมดนี่ก็คือซุ้มที่เขาเตรียมนะครับ จะนำไป
เยอะหมดเลยครับ
แล้วก็แห่รอบ
เยอะหมดเลยครับนะ เขาตั้งขบวนแล้วฮะ
ของพระวิหาร
นะครับตั้งขบวนแล้ว น้องพี่ๆครับตอนนี้ที่เราหาเลี้ยงนะฮะ ให้เป็นเจ้าขบวน เอาผืนนะฮะผืนหนึ่ง อ่าเชิญชื่อให้พี่เชิญเลยหน่อยครับนะฮะ โอ้โห ผืน
จะเป็นของทอดนะครับ
สามร้อยสามร้อยสามร้อยนะ
ทอดน่าทานมาก ของทอดกระทะร้อนกระทะใหญ่
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ดูคนทอดนะครับ
วันนี้นะครับท่านได้มาเจอกับโฆษกเศรษฐีในสกุลนะฮะที่ค่าตัวแพง
น่าสนุกครับ
นะครับเขาได้มาพูดตรงนี้นะครับ
เป็นประเพณีที่
คือได้เชิญมานะครับ
ได้
นะครับปีหน้าเราคงได้มากันอีกครั้งหนึ่ง
สิ่งของความสุข แล้วก็ได้บุญ
นะครับถ้าไม่ซ้ำกับวัดอื่นนะครับนะฮะ
ปีละครั้ง
ไม่เจอนะครับนะฮะ
อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีแห่นะครับ
เอาที่ผืน สองผืนโอ้โหเร็ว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 นะครับหมดเลยหมดเลยไอ้หนูควักตังค์เร็วหน่อยควักตังค์ช้าเดี๋ยวโดนตัดหน้า
ตอนนี้ขบวนก็เตรียมจะตั้งขบวนแล้วนะครับ
เอาชื่อชื่อ เอานี่คนที่ไม่เป็นหนังสือก็เอาที่จะตั้ง
ตอนนี้ก็
ลายมือก็ได้นะ
แกง
นะ ไปถึงก็จะหลบด้วยนะ นะ คนที่ไม่เป็นก็ เอาถือตังค์นะฮะดูตังค์เราก็หมดแล้วตังค์เขาใช้ไม่ เอามาแล้วเอาที่ผมที่ผมเร็วรีบเลยรีบเลย โอ้โห
ขบวนเตรียมตั้งแล้วนะครับ
มาแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มจัดขบวนพิธีนะครับเดี๋ยวก็จะมีการแห่พิธีแห่สนุกสนานมากนะครับจะมีแยกเป็นสองรอบนะครับเป็นรอบของชาวไทย แล้วก็รอบของชาวน่าจะเป็นเมียนมานะครับ ก็เราจะชมกันยาวๆไปเลยนะครับ ก็อาจจะต่อในไลฟ์สดที่สองนะครับวันนี้ไลฟ์สดแรก ไลฟ์สดที่สองเดี๋ยวเราจะพาชมการแห่ อันนี้ก็เตรียมนะครับ เตรียมตั้งขบวนแล้วนะครับ
ไม่เคยมีใครมาที่มาโอกาสนะครับ มีเวลาดูตัวการก่อน ไม่รู้หมด ไม่รู้หมด นะครับอธิษฐานนะสนุกอธิษฐานให้รวยก่อนเอออธิษฐานก่อนลูกนะครับเอาต่อแถวเลยหมดแล้วหมดแล้วนะฮะโอ้โหคนที่ตั้งแถวเนี่ยโอ้โห จะมีให้หรือไม่ได้เอ่ยนะฮะเข้าแถวกันโอ้เป็นแถวเป็นแนวนะฮะ สามผืนนะครับสามผืนอ่ะมาเลยครับมาเลยเข้าแถวเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับนะฮะ
คนเยอะมากนะครับ
ไม่มีเหลือแล้วนะครับ นะครับอ่านะครับเอาละ ถือตังค์แล้วก็ระวังหน่อยนะฮะ คนเดินข้างหลังอยากจะเอาของท่านไปนะฮะนะครับอยู่ระวังนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับพระอาจารย์
นะฮะอ้าวเหลือสองผืนเหลือสองผืน
นี่ก็เป็นเจ้าสำนักนะครับ
สามร้อยสามร้อยจ้ะ
พระอาจารย์หนูนะครับเจ้าสำนักวัดพาน
สามร้อย สามร้อยแค่นั้นเองนะฮะหมดแล้ว ทางนู้นเนี่ยทางนู้นไปตั้งแถวนู้นเลยครับนางฟ้าครับอ่า
ก็เตรียมจัดขบวนแล้วนะครับ
ได้ละมาแล้วครับเหลือสองผืน เร็วเร็วเร็ว โนเฮานะฮะนะครับ โนเฮานะฮะบ่ต้อง เร็วๆเลยนะครับนะฮะเหลือนิดเดียวนะครับโอ้โห นี่คนตอนนี้ก็ไม่มาก็ดีกว่าครับนะ แค่สามผืนพอนะ สามผืนนะครับ นะขอขอบพระคุณมากครับนะรู้สวยงามมากนะสวยงามมาก นะคนที่เขาไปแล้วเขาบอกว่า ยังไม่ได้มานะครับนะ สี่ผืน สี่ผืน
นี่เป็นวิวเมืองชลบุรีนะครับตรงนี้ดูได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นี่คือเมืองชลบุรีนะครับ
แห่ด้วยกัน
อันนี้เราอยู่บนสำนักสงฆ์เขาพงพางนะครับ
เหลือไม่กี่ผืนนะนะเหลือกี่ผืน
นี่ก็คือแท่นบูชานะครับ
ผืนเท่านั้นเองครับนะหมดเลยครับ
ไฟสีสวยงามมากครับ
นะ มานะโอ้โห โอ้โห หมดเลยนะหมดเลยหมดเลย หมดเลยครับหมดเลยนะตอนนี้ก็น่าจะลงไปเศรษฐีแล้วนะโอ้เศรษฐีอยู่ในนะนี่ เอาเลยเอา เอาเลยนะครับไม่ต้องลงไปเล่นกันให้เดี๋ยวจะให้มันเล่นจากเขาเพื่อได้ใจเพื่อ นะฮะไม่ต้องเล่นอยู่หน้าอ่า นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เอาเลยนะ เอาตรงนี้นะเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใจเย็นๆนะครับเอาละหมดแล้วหมดเลยนะครับเอาละนะใครอยากผ้าได้ครับเรา เราเหลือ สองผืนนะครับเหลือสองผืนแล้วไม่มีแล้วนะฮะไม่มีไม่มีจริงๆนะหมด
วันธรรมดาก็มาไหว้
หมดแล้วหมดจริงๆนะฮะ สองผืนเท่านั้นครับนะฮะ
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ได้นะครับ ที่นี่
สองผืน
สงบร่มเย็นมากครับ
นะครับขอกราบเรียนเชิญนะฮะขอกราบเรียนเชิญโอ้สีพระไตรสวยงามมากครับนะฮะ
นี่สวยงามมากครับ
นะครับในสองก็กระดาษที่มีจบเลยเข้ามาแล้วฮะครับเดี๋ยวได้รับมือจากโฆษกเศรษฐีเป็นสกุลเลยนะครับนานครั้งนะฮะนานครั้งที่ผมจะได้มาวัดนี้นะฮะนะครับแจกเข้าไปฮะ หมดแล้ว โอ้โหกระดาษไม่หมดเล่มเลยนะแจกหมดเล่มเลยที่จะโตฮะ นะครับ ไม่เหลือถึงเดียว นะหมดแล้วเห็นไหมฮะ หมดแล้วนะหมดจริงๆไม่มีเหลือ นะครับ เหลือแล้วฮะ ให้ท่านไปอ่ะช่วยกันนะช่วยกันแหกนะฮะ ครับผมนะนานครั้งนะฮะนานครั้งที่ผมมานะครับไม่ไม่ได้มาได้บ่อยๆแล้วนะฮะเพราะว่าวันที่แปดนี้นะครับวันที่แปดก็ แล้วนะฮะเราจะไม่มีงานแล้ว หมดนะฮะโอ้ย
ตอนนี้ เราก็รอ การแห่รอบ นะครับแห่ต้นกฐินนะครับนะครับ ก็งั้นผมจะขอลงไลฟ์สักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับ ตอนแห่นะครับ ก็ วันนี้ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ